เมื่อวันพุธที่ 31 ธันวาคม 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจ สนับสนุนการปฏิบัติการตามแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่เสริมสร้างความอยู่รอด และรองรับสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน การปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ ประกอบด้วย การปรับปรุงเส้นทางยุทธวิธี และงานถากถางพื้นที่ เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายและการปฏิบัติภารกิจของหน่วยในพื้นที่แนวหน้า พร้อมทั้งสนับสนุนรถบรรทุกน้ำ และรถผลิตน้ำดื่ม เพื่อเสริมความพร้อมด้านการอุปโภคบริโภคให้แก่กำลังพลและหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานดังกล่าว สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติอย่างไม่หยุดยั้ง แม้ในช่วงส่งท้ายปี พร้อมยืนหยัดเคียงข้างกำลังพลและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน เพื่อสร้างความมั่นคง ความปลอดภัย และความอุ่นใจอย่างยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54